เยอรมันได้ไหม Deutsch โอเค
Eins, zwei,
Eins zwei
drei,
drei
vier,
vier
fünf,
fünf sechs sieben
sieben, acht,
acht
neun,
neun zehn เยอรมันก็ได้
zehn.
Now last one
Zehn.
English โอเค one สิ one two เฮ้ย เอ้ย
Baba has shampoo.
Baba good morning โอ้ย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  that's my coffee ป๊าป๊า ป๊าป๊ากินไปละเมอมาละเมอไป ไปเลยละเมอมา ป๊าป๊าละเมอ
Papa, you did not in the command, Papa. I'm going to make coffee for you.
โอ้ you ชาจะ make coffee for ป๊าป๊า
Hmm?
จะทำกระปับกาแฟให้ป๊าป๊าไหมบอกแล้ว ว่าต้องเป็นป๊าป๊า
Papa, let's make coffee.
โอ้โห พูดฉัดฉานขึ้นมาเลยนะว่าจะทำกาแฟกับป๊าป๊าเนี่ย เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนอย่าพึ่ง แต่จะเพิ่งทำ ดีนะของแม่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดไทยกับอังกฤษ บ่อยกว่ากันสองสองอะไรล่ะค่ะ <laughs> บราโวขอบคุณมากค่ะ ติดตามขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ พ่อแม่สนุกทุกวัน พ่อแม่อยากสนุกทุกวัน แล้ว คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่สุดก็คือแอร่าเนี่ย โอ้หนูจะทำเองละคะอ่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาทำนะป๊าป๊าเขาจะทำอย่างนี้ด้วย ระวังค่ะ อ่ะหยบมานี่ โอเค บาริสต้าเขาท่าเขานี่ดูท่าเขา ใครที่กำลังสนใจเครื่องกาแฟอยู่นะคะ ก็คือเครื่องนี้เลย เด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้ทำง่ายมาก
I
เครื่อง
coffee.
เครื่องอยู่ที่แบบหลักพันน่ะ แต่ก็คือทำได้เหมือนร้านกาแฟเลยค่ะ โอเคมากเลย คือเราก็ใช้มานานแล้วใช้มาแบบสามสองปีแล้วนะ ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนเลย ติดตามเชฟแอร่าขอบคุณค่ะ บาริสต้ามาแล้วดู เวลาเขาตั้งใจเขาจะชอบทำปากเนี่ย ปากงุ้มงุ้มเออตั้งใจตั้งใจแอร่าต้องไปทางนี้ก่อน You have to go this way first ใช่ค่ะอ่าแล้วก็บิดใช่ หุยเปิดตัวยิ่งใหญ่ตลอด
ปูปูมาแล้ว
ป้าป้ามาแล้ว เพลงของเราใกล้จะเปิดตัวแล้วครับ เพลงใกล้จะเปิดตัวคุณชูก้ามาไหมวันนี้คุณชูก้า What is that sound? เป็นมันไม่เช็ค
E.
มาแล้ว เดี๋ยว มายัง มามายัง มันไม่จะเปิดเพลงเปิดตัวแล้วนะ จะเปิดตัวแล้วนะ จะเปิดตัวแล้วทุกคน เขาจะมาแล้ว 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 โอเค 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 โอเคอยู่ โอเคอยู่ เพลงเปิดตัวเตรียม เพลงเปิดตัวเตรียม Are you ready?
Papa, you talking to coffee day?
ยังยังยังไม่มา
Yeah, yeah,
ยังยังไม่มา
Ah,
ยัง
this this is
หืม
we did that to the coffee.
จะเปิดเพลง จะเปิดเพลง Make Coffee Good morning.
Good morning.
Good morning, Papa. Let's make coffee. Are you ready?
Yes.
โอเค เปิดเพลง
We gotta act more like parents. I see too many comments, and it says that we're not like parents. They're like, Era had kids.
เขาบอกว่าเราต้องทำตัวให้เป็นผู้ปกครองละ เจอหลายคอมเมนต์แล้วบอกว่าแอร่าเหมือนเป็นผู้ปกครองของพวกเรา อุ้ย
Wait.
อุ้ย ทำอะไรคะ Are you ready?
Are you recording?
ยิวมนมอยู่เนี่ย ทำแค่นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
Call.
Yeah.
We gotta come up with a plan so we don't have to go to Mission Impossible mode.
เชฟ ไม่กล้าออกจากไลฟ์กลัวโดนความช่วยเหลือ She said คุณพระทา said I don't want to leave this live. I just like look for Era if she need help.
Papa, help me, Papa.
And Miss a Cake said,
I don't do that.
when parents is extrovert and I'm introvert. And อะไรนะคะล่ะ
I want to hear Papa and the boy, please.
Hmm?
Push ไปไหน Push ไปไหน
I don't want to wait with me.
You wanna go or you wanna do this?
You need to shop. No. I don't want to push me.
เออ
What's the it?
She cause she thought she can use the E power ไงไอ้นั่นไม่ไม่จับค่ะวางค่ะ เอ้ย thank you โอเค ไม่จับแพรวาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
How do you?
Like this, okay?
You don't need this. You got this here, baby.
ใช่ I got this here.
Look at this one.
This one this one is here.
Battery, battery dead. Up, up, that,
โอ้แบตหมดแบตหมดแบตหมดแบตติปะติจุ ปุตะ
I know what you can check.
ติติปุปะจิตะกดิตะจะอาจจะติตะติตะติตะจิตบะอาจจะเป็นจิตบะ
You gonna push?
Push ไปไหนระวังลื่น
I in the shop. No.
ฮะ What you want?
You not push it. Okay? You let bye.
เราจะค้างคาวกินกล้วยอีกสักรอบไหม One more.
Yes.
Yes, back.
Help, Papa.
ไปไหน
Help, Papa.
Papa here, Papa put this one here. Just เอ อ
Can you make me a protein shake?
วิ
Yeah.
Protein shake.
Make protein?
ว้าว
I don't want. I don't want to bush.
Push. Okay, push.
Help me, Papa.
Here you go. อุ้ยโอเค โอเค Don't push, don't push. เบาๆเบาๆ
Don't push air. You want this?
Don't push อะไร
No,
What you want?
you don't want to want to push. You don't want to make food on.
You wanna make food? Yeah, food is here.
Huh? And then you want to push me.
Push.
Help me, Papa.
Will you go over there or oh you wanna you want a cup อ่ะ
Oh yeah. Hmm?
Okay.
Oh, the makeup.
Okay, okay. Push, push, push like this is okay. Like this. เอา cup ไป
Mm.
ไม่รู้ไม่ได้นะ
Yeah.
โอเคไหม ปิดเตาปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
Okay, you talking, you talking with Papa, okay?
โอเคมันไม่คุยกับป๊าป๊า
Hey.
งงมาก
We talk. Okay.
Salt salt โอเค มา เอาล่ะทุกคน ตอนเช้าก็ยังเรียบร้อยดีอยู่นะคะ คุณพ่อเป็นคนอเมริกาค่ะ น้อง
You have
ถูกหยิก
what?
น้องผมหยิกหรือเปล่า
This one, okay?
น้องถูกหยิบ โอเคแล้วทำไมคะ
It's not my number, my passion fire.
อ๋อโอเค ตอนเช้าก็ยังเรียบร้อยดีอยู่นะ เอาละตอนนี้ คุณพ่อกำลังทำกาแฟของเขาแล้วพี่ชาโชว์มุกหน่อยครับ คุณน้ำเปล่า นี่จะเปิดคอร์สสอนการเล่นมุกแล้วนะ อยู่ๆจะมาให้เล่นมุกแบบสดๆแบบเนี้ย มันต้องมีเหตุผลและมีเรื่องราว ผมหยิกเจ็บไหมลูก เล่นเยอะมากมุกมุกผมหยิกเนี่ย น้องพูดไทยได้ค่ะ วันนี้มีวันนี้คุณพ่อสามารถทำกาแฟได้แบบ flow เลยอ่ะ คุณพ่อทำกาแฟ flow เลยวันนี้ can make flow coffee แล้วนะ กาแฟกัน